สวัสดีค่ะ
คลิปเหรอ
ใช่ Good morning เลย Good morning morning call
ขุดวัวไม่ขยับ
ทำอะไรอยู่
กินค่ะกิน breakfast breakfast
Per day
Breakfast นี่ฟรีนะคะทาง hotel เขามีไว้ให้
เดือนเดียวไม่ถือว่ายาว
ค่ะแต่คาดว่า
เดือนเดียวประเทศนี้
พรั่งพร้อมบริบูรณ์
คงไม่อิ่มนะคะ
ถือว่ายาว
มาก ใช่ไม่น่าอิ่ม เรามีแขกรับเชิญ แขกรับเชิญชื่อพี่หนุ่ม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สองข้อ ชื่อพี่หนุ่มนะครับ เป็นหมออยู่ที่ศิริราช ตอนนี้มาดูงานเดือนหนึ่ง
แต่ที่เขาบอกว่าไม่อยากให้เชิญเลย
พวกเราตื่นกี่โมงวันนี้
ไม่รู้ค่ะจะปลุก
โนนโนนคนตื่นเช้าที่สุดอยู่ตรงนู้น
ใช่จริงดิ
ตื่นกี่โมง
มึงตื่ นก่อนนาฬิกาเขาปลุกอีกเหรอ
ฮะ
เออพี่ต้องไปทำงานพี่ยังไม่ตื่นเร็วขนาดนั้นเลย
<laughs> วันนี้พวกเราจะไปไหนกัน
Universal ค่ะ
ตื่นเต้นนิดนึง ตื่นเต้นหน่อยเอ้ยไปยูนิเวอร์แซล
เมื่อคืนหายตื่นเต้นแล้วค่ะหลับสนิทหลับเป็นตาย
ทำไมมันไม่รู้สึกตื่น
เมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้นกับพวกเราบ้างคะครูเฟิร์ส
ค่ะไม่มีอะไรค่ะเราแค่ไปเที่ยว แล้วก็เป็นวิธีการเดินแบบใหม่ เราจะเข้าด้านหลังของมูวี่
adventure นิดนึง
ไม่
<laughs> เราจะไม่เข้าทางด้านหน้าของมัน
เข้า ก็มีการคิดว่าเอ้ยคนไม่เยอะเนาะ ลานเขาอยู่กันข้างหน้า
เออ
แย่ไหม
เขาไม่ได้อยู่ลานจอดรถ
พี่หนุ่มบอกว่าให้เรานั่งแท็กซี่ไปยังไงก็ถูกกว่า
จริงๆเราอาจจะไม่หลงนะ
ถูก
แกกินเลยกินเลย
พี่นั่งแท็กซี่จากตรงคาคีแบบไกลๆเลยอะติดไฟแดงอีกสองไฟแดงเพิ่มจากเนี้ยมันก็6 เหรียญกว่า แต่เป็นวันอาทิตย์เพราะงั้นถ้าน้องออกเวลาเนี้ยรถไม่ติด รถไม่น่าจะติด
เอาไงพวกเรา
ไปไหน
แต่ถ้าเฉียดเฉียด9 โมงเนี่ยไม่แนะนำ
เราอยากจะให้พี่หนุ่มช่วยอวยพรพวกเราสำหรับทริปวันนี้
ขอให้รอดชีวิตมากลับจาก Universal อย่างมีความสุขนะน้อง
<laughs> ขอบคุณค่ะ ปิดกล้องหน่อยค่ะคุณเฟิร์ส ปิดกล้องค่ะ
สวัสดีค่ะ